สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเหลิมกับล ต ตเช่นเดิมเช่นเคยครับ มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอครับผม เป็นนี่ครับตำมาม่าครับตำมาม่าใส่หมูยอใส่กุ้งครับกุ้งเบิ่งแน่พี่น้อง อืม มาแซ่บๆน้องกันกับบ่าวเหลิมนะครับเด้อครับ มื้อนี้ผมมีหยังไงครับ มื้อนี้อาจจะแปลกหูแปลกตาไปหน่อยครับ อันนี้อันตาตาตาบวมครับผม ผึ้งตอดครับผมผึ้งตอดครับมิมตอดว่าซั่นมื้อนี้เปรี้ยวมิมครับเปรี้ยวมิมกับมิมมิมห้างซ้ำน้ำหวาน น้ำหวานบ่มีซ้ำครับผมโอ้ยเห็นมันคัก อยากกินมิมหวานๆก็ได้ มา แซ่บๆเด้อครับผมเด้อมาแซ่บๆน้ำมันกับบ่าวเหลิมครับ อย่าคาแต่หัวหลอกมากินน้ำกัน อืมมัน นะพี่น้อง นัว ผักกับมีเล็กหน่อยครับผมบักทั่ว บักแตง ผักบุ้ง จังไว้ พูดทั้งกินทั้งเอียงไว้น้ำของ ป้องกัน ยาฆ่าแต่หัวหล่อมาแสบๆเหมือนกันครับผม แซ่บไปเลย ว้า โอ้ แซ่บนัวครับผมแซ่บนัว แซ่บแซ่บ โอ้ แซ่บดีครับผมมื้อนี้ โอ้ ตำมาม่าครับ ใส่ หมูยอใส่ กุ้งใส่หมึกครับ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้แน่นอนขนาดเลยว่ะมื้อนี้ โอ้แซ่บดีครับผม ก่อนเราจากกันครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวเหลิมด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเหลิมนะครับเด้อครับผมครับผมโอ้อย่าคาดหัวลอยหลายหัวลอยบ่าวเหลิมได้ครับผม บางแนวโอ้เนี่ยอยากกินเมี่ยมหวานๆกัน โอ้ย เปรี้ยวมิมกับเผือกมิม น้ำหวานบ่มีแล้วบัดนี้ใกล้ที่ห้างแล้วบัดนี้ เถือกตอดตาอีกอุ้ยคักแน่คักแน่คัก โอ้ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม